สวัสดีค่ะ เกศสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องแม่เกดพาโชคนะคะ เมื่อนี้นะคะ เกดกสิพามาตามแนวทางนะคะ ของพ่อสีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าของพ่อสีเข้ามาหลายงวดติดหลายงวดซ้อนแล้วนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เมื่อวานนี้ก็เข้าเต็มๆ เลยนะคะ 83 นะคะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเฮาเข้ามารับชมรับฟังไปพร้อมๆ กันเลยเนาะค่ะ ว่าแนวทางนะคะ ของพ่อสีงวดวันที่ 1 กันยายน 2565 นี้นะคะ พ่อสีเพิ่นสิให้ตัวใด เน้นตัวใดนะคะ เมื่อนี้นะคะก็มากับพี่ดอลล่าร์นะคะ กับแม่ขวัญนะคะเนาะ เดี๋ยวสิได้เข้าไปถามคุณพ่อกันไปพร้อมๆ กันเลยนะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ เข้า 83 เต็มๆ เลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเขามาถามไปพร้อมๆ กันเลยนะคะ
เอ้ย ผมจะว่าที่ไหนมันก็ได้ก็รู้อีก
เนี่ย
โอ้ย
โอ้ย ยังว่า โอ้โห พ่อถูกหลายอยู่ดิวันนี้ ได้ ถ้าไก่ได้ปะล่ะ
โอ้ย ว่าเลข 84 โอ้ย เลข 83 เนาะ
ไก่ได้หลายแล้ว
ได้หลายเด้อ สนอกหนูว่า
เพราะว่าแกรับเงิน 94 แกซื้อเลยนะ แล้วบอก เออ หมดแล้วนี่
วันนี้ซื้อแล้ววันนี้ เพราะว่าต่องวดแล้วเมียแก
เออ
โอ้ย
เลขตัวเดียวนึงเนาะ ตัวร่องมัน 03 เนาะ
เคยยืน เคยยืนเนาะ
เพิ่นเลขแล้ว
บ่คุยกันสองคน
ว่าฝันว่าเกี่ยวเขา
เรียกว่าตา
ขึ้น
เลขตัว
ก็จังว่าดีอัน
จ้ะ
จังนี้น่ะ
อันนี้งวดนี้
เขาซื้อ 84 กับ 83
นี่ ซื้อไว้ได้กัน
ผมซื้อ 83 กับ
03
จ้ะ
ผมก็เก่าๆ ละ
โอ้ มันก็เข้ากันไป มันสิบ่ได้บ่
แม่น
ซื้อดี
เขาเจ้าซื้อหมดแล้วเดี๋ยวนี้ เต็ม สิเต็มแล้วเดี๋ยวนี้เลขตัวนี้
โอ้ย เพราะว่ามันจังกับไอ้เลข
มันคำนวณอย่างตัวเดียวมัน
เลข 83 38
สูตรคำนวณน่ะ สูตรตัวเดียวกันน่ะ แต่ว่าผู้ใดสิจับได้แค่นั้นล่ะ สูตรคำนวณนะ ค่ะ
เห็นบ่ล่ะ
ก็สิว่า มือเช้านี้
เอาให้สามตัวก็ซื้อเหล้ามาให้จักร้อยเนี่ย หามาเข้า
672
หามาเข้าสามตัว
จ้ะ
เอ้า เลขเอาว่าจะใส่ได้ว่า
ใส่เบิ่ง
ข่อย
มาเบิ่ง
ข่อยคืออันหัวตะลุงผู้เดียว เรียกอาจารย์ตายเป็นสัตว์ เดี๋ยวหาเบิ่งตรงเดียวกันเลย
ของอาจารย์ไก่สุด
นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เข้า 83 เต็มๆ เลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเขามาถามไปพร้อมๆ กันเลยนะคะ
เอ้ย ผมจะว่าที่ไหนมันก็ได้ก็รู้มันบ่ได้หลาย
บ่ครับ อ๋อ คือเข้าคักเข้าแน่ด้วย สองงวดติดแล้วเด้
ว่า แล้วว่ามัน
ครับ นี่ครับ
มันก็มาชนกัน
จับคู่ให้สองงวด
จับคู่ให้เขาสองงวดติดแล้วเด้อ ของคุณพ่อใส่ได้อีกเล่มหนึ่งอยู่ใส่
นี่เล่มหนึ่ง
นะครับ งวดก่อนนี่นะครับ เดี๋ยวด้านล่างให้เบิ่งงวดก่อนพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ งวดก่อน 94 ตรงๆ แม่นบ่ครับ
94
งวด 49 งวดก่อน 94 นะครับ แต่ว่าของคุณพ่อบนนี่แล้วเนาะ เขาตรง
งวดนี้
83 พี่น้องนะครับ สองงวดติดแล้วที่คุณพ่อเพิ่นจับคู่เขานะครับผม แต่เลขวิ่งนะครับ เข้าตลอดพี่น้องนะผม เดี๋ยวสิมาถามคุณพ่อเพิ่นนะครับ งวดนี้เป็นจังไดเนาะพี่น้อง ว่าได้หลายบ่ เป็นไงคุณพ่อ
ว่า เขาเรียกเขาบอกกันนี่เขาห่วย
บอกอะไร
เนาะเลข
เขาอั้นแหม
เขากันเขาอ่านเนาะพ่อเนาะ
ครับ
บัตรเขาปล่อยเขาบอกปล่อย84
อ๋อ
อืม
บาท
บ่ครับ
สมุด
83เขาพนัน
สมุดจักร
เขาบ่ให้บ่ครับพ่อ
เขาบ่ให้โอ้ยหาเอ
กันฮอดสาม้ตัวเนาะ583เนาะ
ย
อาด
อืม
ว่าเขาหูจักไว้รถไว้
จ้ะ
เลขเนี่ยเขาบ่จังหูจักคักนี่จักแนวบาท 83โอ้ยซื้อน้ำผู้ใดก็บ่ได้
ครับ ครับ
อืม
ว่าง84
ครับ
โอ้ยน่าเสียดายอยู่ดิ ไปบ้าน
คันแม่นเข้าตัวเด่นคุณพ่อก็สิไข่เนาะ81เนาะนะครับ มันจังสิว่ากัน
กับ 81บ่กัน
แฮงสิได้หลายเนาะพ่อ
บ่81บ่กัน
ครับคัน81บ่กันมันออก81แฮงสิได้หลาย
กัน
เออ
นะครับ แล้วเป็นได้ว่างวดนี้ คำนวณเสร็จแล้วบ่ครับผมมาตามต่องวดให้ FC ด้วยครับ
อืม
เสร็จแล้ว
ครับผมเสร็จแล้วเนาะคุณพ่อเนาะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งไปนำกันพี่น้องนะครับว่าตัวเลขวิ่งของคุณพ่องวดนี้ตัวใดเดี๋ยวสิให้คุณพ่อเพิ่นเขียนให้ แม่เกดได้เอาปากกามาบ่ล่ะ
บ่จะบ่ได้เอามาแล้ว
เอาบ่เออเดี๋ยวเอออยู่ในกระเป๋าตัวนี้
ตกกลางเอาไง
มาถือปากอันถือสมุดถืออันนี้มาบัดนี้บ่ได้เอามานำนั่นดิ
นี่ครับพ่อ
นี่บักทั่วหน้าเอาไปตำ
ครับ เอาเดี๋ยวให้คุณพ่อเพิ่นเขียนให้ด้วยพี่น้องลอกให้เบิ่งใหม่นะครับให้คุณพ่อเพิ่นเขียนให้ก่อนมันจังขลัง
อืม
<laughs> คุณพ่อเขียนยามใดมันขลังเลย มีงวดนั้นลอกเองเนาะ
อืม
ไอ้พันไปเข่าตัวร่อง
อืม อืม
เอา6 7 8เด่น7เอาจับคู่โตมากตัวชอบเลยครับวันนี้
7 2
นะครับ นี่ครับพี่น้อง วิ่ง7เป็นตัวเด่นนะครับผมแล้วก็มี6มี7มี8นะครับ
โอ้โห
6กับ8เป็นตัวรองเด้อพี่น้องนะครับ
เอาแม่มันออกเลข5เลข5 ลืม75 72
ครับ แล้วคุณพ่อเพิ่นจับคู่ให้72 75เนาะพ่อนะ
เออ
ครับ72 75
กับ
8 2
2 8 2
ครับ
7 9เอาสี่คู่
7 9มี 4คู่บ่พ่องวดนี้
อืมสี่คู่
สี่คู่
แล้ว6คุณพ่อบ่จับบ่ครับ
บ่
6นี่บ่จับเอามาเป็นตัวประกอบเนาะคุณพ่อเนาะ
เออมาเป็นตัวประกอบ
ครับผม
แต่ว่าตัวเด่นเจ็ด
เอา เด่นที่7นะครับเอานี่ครับผม
เดี๋ยวเขียนนะ
เด่นที่ 7เด้อพี่น้องนะครับ เอานะครับผมเดี๋ยวสิเขียนชัดๆให้เบิ่งอีกที่นึงนะครับพี่น้อง
เออเขียนไหม มันมือมันแข็งเกเรอยู่แม่มือแม่
นะครับผม วิ่ง7นะครับผมเขียนตัวยังไงให้พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ วงกลมไว้นะ
มือเฮ็ดแต่งานแล้วมันก็เลย
เด่นที่7เด้อพี่น้องนะครับเลขวิ่งของพ่อสีนะครับผมส่วนตัวจับคู่กับมี72นะครับผม75เนาะพ่อเนาะ
เออ
นะครับ82 79นี่ครับผม
สี่คู่
พี่น้อง แล้วก็พ่อสี
8 นี่จับแค่ 82 นึงบ่พ่อ
ฮะ เออ เอาอยู่บ่สามตัว ทดลองมึงบ่ จักงวดบ่
ครับ เอาตัวใดใส่พ่อ
เอา 672
เอา 672 เนาะพ่อเนาะ
เออ
อ๋อ 672 คันผู้ใดมักชุดสามตัวนะครับ โอ้ แปลว่า 6 นี่มีโอกาสมาหลักร้อยได้บ่พ่อ
มีหลักร้อย
นะครับผม
มาหลักร้อย
แปลว่าพ่อเด่น 72 นี่นี่
เออ เด่น 72
นะครับ เด่น 72 นะครับ จับคู่ชุดสามตัวให้ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับผม เลขวิ่งพ่อสีงวดวันที่เท่าไหร่ 1
1 กันยา
1 กย นะครับผม 2565 นี่ครับพี่น้อง เอานะครับ
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ ของพ่อสีนะคะ งวดวันที่ 1 กันยายน 2565 เนาะค่ะเนาะ เลขวิ่งนะคะ พ่อสีให้มา 7 นะคะ แต่ว่าให้ตัวกันตัวรองนะคะ มี 6 มี 8 นะคะ ตัวเด่นคือ 7 นะคะท่านผู้ชม จับคู่ให้นะคะ 72 75 82 79 นะคะ แล้วก็แถมนะคะ สามตัวมาอีกหนึ่งชุดนะคะ 672 นะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางพ่อสีนะคะ เลขวิ่งนะคะ บ่หลุดนะคะเนาะ แต่ว่าจับคู่ให้เข้ามาสองงวดติดแล้วนะคะ เอาไปไว้ทะแนมเบิ่งนะคะ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ที่เกดได้เอามาต้อนพี่ต้อนน้องนะคะ ก็ขอให้ FC ของเกดทุกคนทุกท่านนะคะ เอาไปพิจารณาเอานะคะเนาะ ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางตัวเลขเด็ดๆ ดีๆ จากทางช่องนะคะเนาะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ